ถ้ามีคนถามว่าพืชอะไรที่มีกฎหมายแตกต่างกันมากที่สุดในโลก หลายคนอาจจะนึกไม่ถึงนะครับ แต่คำตอบอยู่ตรงหน้านี่เอง วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่าโมเดลกัญชาของไทยเราเนี่ยพอเอาไปเทียบกับทั่วโลกแล้วเรายืนอยู่ตรงจุดไหนกันแน่ ใช่แล้วครับ พืชที่ว่านั่นก็คือกัญชา ซึ่งอาจจะเรียกได้เลยว่าเป็นพืช ที่มีกฎหมายควบคุมหลากหลายและแตกต่างกันมากที่สุดในโลกแล้วล่ะครับ คือบางประเทศเนี่ยเปิดเสรีเต็มรูปแบบเลยนะครับ แต่บางที่ก็ให้ใช้ได้แค่ทางการแพทย์เท่านั้น ในขณะที่อีกหลาย ๆ ประเทศก็ยังมองว่านี่คือสิ่งผิดกฎหมายร้ายแรงอยู่เลย ทีนี้คำถามสำคัญก็คือ แล้วบ้านเราล่ะ ประเทศไทยของเราใช้โมเดลแบบไหนกันแน่ มันเหมือนกับประเทศอื่น ๆ ไหม หรือว่าเรามีเส้นทางที่เป็นของเราเองแบบว่า unique สุด ๆ ไปเลยคำถามนี้น่าสนใจมากครับ แล้ววันนี้เราจะมาหาคำตอบไปพร้อม ๆ กัน เอาละครับ ก่อนที่เราจะไปลงลึกถึงโมเดลต่างๆ เนี่ย เราต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนว่าคำว่าโมเดลกัญชาเนี่ย มันไม่ได้มีความหมายแค่ว่าถูกกฎหมายหรือผิดกฎหมายแค่นั้นนะครับ แต่มันลึกลงไปในรายละเอียดอีกเยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นใครปลูกได้ ใครขายได้ ใครใช้ได้ แล้วรัฐจะเข้ามามีบทบาทในการควบคุมมากน้อยแค่ไหน ซึ่งถ้าเรามองภาพรวมทั้งโลกเนี่ยนะครับ เราพอจะจัดกลุ่มโมเดลหลักๆ ของกฎหมายกัญชาได้ ทั้งหมด สี่ โมเดลใหญ่ ๆ ด้วยกันครับ ซึ่งการเข้าใจกรอบของทั้ง สี่ แบบนี้จะทำให้เราเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยว่า แต่ละประเทศเขาคิดกันยังไง มาเริ่มกันที่โมเดลแรกเลยนะครับ เรียกว่าโมเดลห้ามเด็ดขาด ชื่อก็บอกชัดเจนอยู่แล้ว ก็คือทุกอย่างที่เกี่ยวกับกัญชา ไม่ว่าจะปลูก ใช้หรือแค่มีไว้ในครอบครองเนี่ยผิดกฎหมายทั้งหมดเลยครับ โมเดลนี้จะเจอในประเทศที่ยังมองว่ากัญชาเป็นยาเสพติดที่อันตรายมากๆ โมเดลที่ สอง ขยับขึ้นมาหน่อยครับ คือ การแพทย์เท่านั้น อันเนี้ยก็จะอนุญาตให้ใช้ได้นะ แต่ต้องเพื่อการแพทย์เท่านั้น แล้วก็ต้องอยู่ภายใต้การดูแลของหมอแบบเป๊ะๆเลย หลายประเทศเลยครับที่เริ่มจากโมเดลนี้ เหมือนเป็นก้าวแรก เป็นการลองเชิงก่อนจะไปไกลกว่านั้น แบบที่สามเนี่ยเรียกว่าควบคุมเชิงพาณิชย์ครับ โมเดลนี้ไปไกลขึ้นอีก คืออนุญาตให้ใช้เพื่อสันทนาการได้แล้ว แต่รัฐจะเข้ามาคุมเข้มมากๆเลยนะฮะ จะมีเรื่องของใบอนุญาต มีการจำกัดอายุคนซื้อ มีการกำหนดเลยว่าขายที่ไหนได้บ้าง โครงสร้างทุกอย่างคือรัฐเป็นคนวางกรอบไว้ชัดเจน และสุดท้ายครับ โมเดลที่ สี่ อันนี้แหละที่เกี่ยวกับเราเต็มๆเลย คือโมเดลแบบก้ำกึ่ง หรือที่เรียกว่าเฉพาะบริบท มันคือโมเดลที่จะว่าถูกกฎหมายเต็มที่ก็ไม่ใช่ จะว่าผิดกฎหมายไปเลยก็ไม่เชิง มันเป็นลูกผสมครับ อาศัยกฎหมายหลาย ๆ ตัวมาประกอบกันเพื่อควบคุม ซึ่งประเทศไทยของเรานี่แหละครับที่ถูกจัดอยู่ในกลุ่มนี้ เอาละครับ ในเมื่อเรารู้แล้วว่าเราอยู่ตรงไหน ทีนี้เรามาเจาะลึกกันดีกว่าว่าอะไรที่ทำให้โมเดลของประเทศไทย มันมีเอกลักษณ์ไม่เหมือนที่ไหนในโลกเลย คือความน่าสนใจของโมเดลบ้านเรามันอยู่ตรงนี้ครับ เราไม่ได้เริ่มจากการเปิดเสรีให้คนใช้เพื่อสันทนาการกันตู้มเดียวเลย และในขณะเดียวกันเราก็ไม่ได้จำกัดอยู่แค่การแพทย์แผนปัจจุบันแบบฝรั่งจ๋า แต่มันมีความลึกซึ้งกว่านั้น โมเดลของเราเนี่ยมันไปผูกกับการแพทย์แผนไทย ไปผูกกับภูมิปัญญาเรื่องสมุนไพร แล้วก็วิถีชีวิตของภาคเกษตรกรรม แล้วด้วยความที่มันเป็นแบบนี้แหละครับ มันเลยกลายเป็นระบบที่มีทั้งความยืดหยุ่นสูงมากๆ ในมุมหนึ่ง แต่อีกมุมหนึ่งโอ้โห ก็สร้างความสับสนงงๆในทางปฏิบัติได้ไม่น้อยเลยเหมือนกัน โอเค เพื่อให้เห็นภาพกันแบบชัดๆ เลยนะครับ เราลองเอาโมเดลของไทยเราเนี่ยไปวางเทียบกับโมเดลอื่นๆ ดู ทั้งแบบที่เข้มกว่าเรามากๆ กับแบบที่เปิดเสรีกว่าเราไปเลย มาดูกันว่าจะเห็นอะไรบ้าง เริ่มจากเทียบกับโมเดลควบคุมเชิงพาณิชย์ก่อนเลย คือโมเดลแบบนั้นเนี่ย ข้อดีของเขาคือมันคุมง่ายมาก ทุกอย่างเป็นระบบแล้วก็เก็บภาษีเข้ารัฐได้แบบชัดๆ เลย แต่ข้อเสียคือรัฐต้องแข็งแกร่งมากๆ ถึงจะทำได้นะฮะ พอกลับมาดูของไทยเรา จุดแข็งของเราคือเกษตรกรรายย่อยเข้าถึงง่ายกว่าเยอะ แต่จุดอ่อนใหญ่เลยก็คือ เรายังไม่มีกฎหมายที่เป็นแกนหลักมาคุมภาพรวมทั้ง ทีนี้ลองเปลี่ยนคู่เทียบมาเทียบกับโมเดลการแพทย์เท่านั้นบ้าง แบบนั้นเนี่ยดีตรงที่มันควบคุมง่าย ความเสี่ยงทางสังคมมันต่ำ แต่ข้อจำกัดใหญ่เลยก็คือคนทั่วไปเข้าถึงยากมาก แล้วเกษตรกรก็ไม่มีบทบาทอะไรเลย ในขณะที่ของไทยเรานี่ต่างกันคนละขั้วเลยครับ คือเราเปิดให้ประชาชนปลูกได้ไม่ต้องเป็นผู้ป่วยก็ได้ แต่ความท้าทายมันก็อยู่ตรงนี้แหละ คือเราจะคุมการใช้ยังไงในเมื่อเราอนุญาตให้ปลูกกันได้ทั่วไป แต่ถ้าเรามองในมุมของโอกาสนะครับ โมเดลแบบไทย ๆ ของเราเนี่ยมันก็มีจุดแข็งที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะ ทั้งเรื่องที่เกษตรกรเข้าถึงได้ การที่เราเชื่อมโยงมันเข้ากับภูมิปัญญาดั้งเดิมของเรา ศักยภาพที่จะกลายเป็นพืชเศรษฐกิจตัวใหม่ แล้วก็ที่สำคัญคือมันช่วยป้องกันการผูกขาดโดยบริษัทใหญ่ ๆ ได้ด้วย ถ้าเราบริหารจัดการดีๆนะครับ เผลอๆเราอาจจะสร้างเอกลักษณ์กัญชาแบบไทยที่ไม่มีใครในโลกเหมือนเลยก็ได้ แต่แน่นอนครับ มีด้านดีก็ต้องมีด้านที่ท้าทาย เราก็ต้องยอมรับความจริงว่าโมเดลของเราเนี่ยมันก็มีความเปราะบางอยู่เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความไม่ชัดเจนของกฎหมาย การตีความการบังคับใช้ที่บางทีก็ไม่เหมือนกันในแต่ละพื้นที่ แล้วก็ประเด็นถกเถียงในสังคมที่ยังร้อนแรงอยู่ตลอดเวลา ซึ่งมันต่างจากประเทศที่ถึงเขาจะกฎเข้ม แต่กติกามันชัดเจน จากทั้งหมดที่คุยกันมาเนี่ยจะเห็นเลยว่าประเทศไทยเรากำลังอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ กำลังหาทิศทางที่มันใช่สำหรับเราจริง ๆ แล้วบทเรียนจากต่างประเทศล่ะ แล้วคำถามสำคัญที่เราต้องตอบให้ได้คืออะไร เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยครับ บทเรียนสำคัญที่เราได้จากทั่วโลกนะครับ บอกเราตรงกันเลยว่า หนึ่ง. กฎหมายต้องชัดเจน สอง. การสื่อสารกับคนในสังคมนี่สำคัญสุดๆ สาม. ต้องแยกเรื่องการใช้กับเรื่องการควบคุมออกจากกันให้ได้ และ สี่. ระบบกฎหมายมันต้องโตไปพร้อมกับสังคมครับ คือมันไม่มีโมเดลไหนที่ดีที่สุดหรอกครับ มีแต่โมเดลที่เหมาะสมกับบริบทของประเทศนั้นๆ ดังนั้นคำถามที่สำคัญที่สุดสำหรับประเทศไทยในวันนี้ อาจจะไม่ใช่ว่าเราจะทำตามใครดี แต่เป็นคำถามที่เราต้องหันกลับมาถามตัวเองกันอย่างจริงจังว่า ประเทศไทยต้องการกัญชาเพื่ออะไรกันแน่ เราต้องการมันเพื่อสุขภาพเหรอ หรือเพื่อการเกษตร หรือเพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจ หรือจริง ๆ แล้วเราต้องการมันเพื่อการควบคุมสังคม เพราะคำตอบของคำถามนี้แหละครับ ที่จะเป็นตัวกำหนดทิศทางและอนาคตกฎหมายกัญชาของไทยทั้งหมด และสุดท้ายนี้อยากจะทิ้งท้ายไว้ว่า กฎหมายกัญชาที่ดีมันอาจจะไม่ใช่กฎหมายที่เปิดกว้างที่สุด หรือว่าปิดกั้นมากที่สุดนะครับ แต่มันคือกฎหมายที่ทำให้สังคมของเราสามารถเดินไปข้างหน้า ด้วยกันอย่างอย่างปลอดภัยที่สุดต่างหากครับ